สวัสดีค่ะ ต่อจากพุ่มเบนที่แล้วที่พานบอยเอานะคะ นี่ EP ที่3นะคะ นี่พานมาดกับพานบอยเจอ อยู่ในพุ่มไม้นะคะ นี่พานมาดนะคะ จะไปหาคู่มันฝั่งกันนู้นนะคะ นี่พานบอยเจอนะคะ บอกว่ารังใหญ่นะคะ เดี๋ยวตากล้องจะพาทุกคนเข้าไปดูนะรังใหญ่รังเล็ก มาลุ้นกันนะคะ ถ้าเจอก็จะเจอติดกันเลยนะทุกคน2 รัง3 รังติดกันเลยนะคะ มันจะอยู่ไม่ไกลกันนะคะ ถ้าไม่เจอคือไม่เจอเลยนะคะ
เดินมาร่วม 2-3 ชั่วโมงยังเจอสักหลัง
เมื่อเช้าเดินมาจน ตั้งนานนะคะ เดี๋ยวเอาผึ้งเราเข้าร่มก่อนนะคะ อึ๊บ ไหน ไหนดูสิไหนโอ้ พานบอยว่ารังใหญ่ใหญ่จริงว่ะทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดูนะเข้าไปใกล้ไม่ได้เขายังไม่เปิดทางนะคะ มือสั่นนิดนึงนะคะ อ้าวทำไมไม่เห็นผึ้งเห็นแต่มือเดี๋ยวนะให้เขาเปิดทางให้ก่อนนะคะมองด้วยตาเปล่ามันจะเห็นนะคะแต่ว่าถ้า ใช้กล้องซูมมันยังไม่เห็นนะคะเพราะมันบังกิ่งไม้ ต้องรอให้นายพรานของเราเคลียร์ กิ่งไม้ออกแล้วก็เพื่อที่จะเอาผึ้งออกมานะคะ นี่ ต่อโอ้ยฝุ่นนะคะ ต่อจาก EP ที่2เลยนะคะนี่ EP ที่3นะคะ พุ่มถัดมานะคะเจอเรื่อยๆนะคะ มองไปก็มองไม่เห็นว่าในกล้อง แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นรู้รังใหญ่มากเลยค่ะ รังนี้ ให้นายพรานบอยเคลียร์ทางเข้าไปก่อนนะคะ พุ่มนี้เขาเรียกต้นอะไรเนาะเดี๋ยวคิดชื่อก่อนนะคะตากล้องคิดชื่อก่อนนะคะ ต้น เขาเรียกต้นก้างปลาหรือเปล่าพี่
ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
ทุกคนเขาเรียกต้นอะไรเดี๋ยวจะให้ดูนะคะเนี่ยเป็นพุ่มมันเนี้ย เขาเรียกต้นก้างปลาหรือเปล่าไหนนะเดี๋ยว เนี่ยทุกคนเนี่ย ต้นก้างปลาไหมคะนี่ ไม่รู้นะตากล้องก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกต้นอะไรเนี่ยมันเป็นพุ่มเนี่ย เนี่ยแหละ เอาเป็นว่าเป็นต้นก้างปลาก็แล้วกันนะ ตากล้องก็ได้ยินเขาเข้า ว่าต้นก้างปลาก็ไม่รู้ว่าใช้ต้นก้างปลาหรือเปล่า เดี๋ยวตากล้องจะสู้ชีวิตเดินเข้าไป หานายพรานนะคะ ใกล้ๆเลย อึ๊บอึ๊บเนี่ยนะ มาแล้วมาแล้ว ไหนเห็นหรือยังทุกคนเห็นไหมนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ นายพรานเปิดทางให้เราแล้วนั่นเห็นแล้วนะคะทุกคนเห็นผึ้งไหม อู้หัวน้ำหวานนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะอู้เบิ่มเทิมเลยนะคะอู้รังใหญ่มากเลย เช้านี้นะคะจะ5 โมงแล้วนะเพิ่งเจอผึ้งนี่แหละค่ะ3 รังนี่แหละค่ะ ผึ้งป่าผึ้งธรรมชาตินะคะไม่ได้ว่าจะเจอง่ายนะคะ แต่ถ้าเจอมันจะอยู่ติดกันเลยนะคะ ติดกัน2 รัง3 รัง4 รังเลยนะคะ แต่เดินกว่าจะเจอนะคะต้องหาคู่มันนะคะถ้าจับทางมันถูกนะ เจอรังใหญ่แล้วก็เจอรังเล็กบางทีรังใหญ่เรียงกัน3 รังเลยก็มีนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ากว่านายพรานของเราจะเข้าไป ตัดเข้าไปถึงนะคะ มันรกมากเลย ดีที่มันไม่เป็นหนามแล้วพี่เนาะ มันเป็น พุ่มที่ไม่มีหนามถ้าเป็นพุ่มหนามนี่ก็
ว้ายมาต้อนรับแล้ว
โอ้มันลงมาแล้วใช่ไหมคะโอ้พระเจ้า พระเจ้าจอร์จมันต้องเจอควันซะแล้ว มันต้องเจอควันของเรามันถึงจะ สงบ เราต้องเป่ามันไปสักดอกหนึ่งนะคะ
บวบนี่แหละ
เอาบวบใช่ไหมอูดมาเลย ผึ้งนี้เรา บางรังเราก็เอาบวบนะคะ บางรังเราก็เอา บุหรี่นะคะ อันนี้
หลังไหนดูเอาบวบรอก่อน
รังนี้รังใหญ่ต้องใส่ต้องทั้งบวบทั้งบุหรี่ค่ะ เพราะว่ากว่าจะเอาได้ อู้โทรศัพท์ร้อนมากเลยพี่บอย
ตอบไปก่อน
ต่อไว้ก็ร้อน ถ่ายมันจบเป็นคลิป เราจะพยายามถ่ายให้จบเป็นคลิปเลยนะคะ นี่อากาศร้อนโทรศัพท์ร้อนไวนะคะ นายพรานต้องเร่งมือแล้วแหละ ตากล้องนั่งร่มก่อนนะคะ เสียงแม่มันบินนะ เรายังมองไม่เห็นนะคะแต่ นายพรานเราบังไว้อยู่นะคะ เพราะว่าเรา นี่ฝั่งนี้เห็นอยู่นะคะ ทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เรานะคะ พวกเรานายพราน พวกเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ แล้วทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอช็อตเด็ดๆของเรา ช่วงนี้เข้าป่าหามิ่มทุกวันนะคะ เกือบทุกวันเลยแหละค่ะ วันไหนเหนื่อยก็พักบ้างนะคะ หลังจากนี้ถ้าหน้าฝนก็จะเป็นเก็บเห็ดนะคะ ไปหาเห็ดกันนะคะ หาเห็ดหาปลาตามฤดูกาลนะคะ ช่วงนี้หาผึ้ง ดูพวกเราเอาผึ้งป่าไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ นี่ เห็นลงคลิปผึ้งทุกวัน พวกเราเป็นอาชีพของพวกเรานะคะ อาชีพเสริมนะคะ อาชีพหลักของเราก็คือขายของ ช่วงนี้มันเงียบก็เลยต้องเข้าป่า รีแลกซ์นะคะ วันนี้เรามา2คนนะคะ ถ้าใครติดตามเราตั้งแต่แรกนะคะ ตั้งแต่ EP 1นะคะ เรามาสองนายพราน2คนนะคะ พรานมาดกับพรานบอยนะคะ3คนกับตากล้องเด้อ นายพรานบอยกำลังเร่งเอาอยู่นะคะ มือสั่นนิดนึงอย่าว่ากันนะคะ ใช้มือเปล่าถ่ายนะคะ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมา ใกล้ได้ยังพี่ พรานบอยกำลังมุดอยู่นะคะ พรานมาดแยกไปทางนู้นไปหาคู่มันนะคะ ถ้าเจอพรานมาดจะเรียกนะคะ เรียกตากล้องไปนะคะ นี่พรานมาดยังไม่เจอนะ
เคลียร์หัวกันเลยนะอะไรต่ออะไรเต็มเลย
ระวังหัวแตกเด้อผ่านบอย ของ มาด ผ่านมาดไอ้ตรงต้นกระโดนที่เอาหลังแรกอะ หัวแตกไปนิดนึงนะคะท่านผู้ชมใส่ตะกร้าแล้วน้ำมันหยด ไม่ค่อยอยากให้หัวแตกแต่มันก็ เอามาแบบ 100% ไม่ได้เนาะแต่ละพุ่มเอายากเอาง่ายไม่เท่ากันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานหาผึ้งป่าหามิ่มนะคะ ตอนนี้ดูดักนายพรานไปก่อนนะคะ <laughs> นายพรานบังผึ้งไว้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นเขาออกมานะคะ รู้สึกว่าจะเคลียร์ใกล้จะนี่แหละ แล้วกล้องสู้ชีวิตมากเลยนะเกาะติดทุกสถานการณ์นะคะ ถามว่าตากล้องเคยโดนไหมไม่เหลือนะคะ ไม่เหลือนะคะ โดนกันทั่วหน้านะคะนี่ถอยละถอยละ เราก็ตากล้องถอยให้ นายพรานเอาผึ้งออกมาก่อนนะคะ กล้องถอยนะคะ เดี๋ยวเราถอยเห็นไหมนะคะทุลักทุเลออกมาเลยนะโอ้โหทุกคนดูหัวน้ำป๊าดอีพ่ออีแม่เปิดหัวน้ำอีพ่ออีแม่ นายพรานโอ้ไม้คัดนายพรานต้องเอาออกมาเองนะเพราะว่าตากล้องมือข้างหนึ่งตะกร้ามือข้างหนึ่งถือกล้องนะคะอู้นายพรานออกอุ้ยเราถอยให้ก่อนนะทุกคน มาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้โอ้มาทางนี้นะ โอ้ ดูนะคะตากล้องสู้ชีวิตมากเลยนะคะ นี่ ตากล้องสู้ชีวิตมาก โอ้ทุกคนดูหัวน้ำโอ้ไม่อยากจะพากเลยดูที่ เสียงสองมาแล้วนะคะ <laughs> เสียงตากล้องเป็นเสียงสองค่ะ โอ้ ใหญ่กว่าทุกรังที่เอามานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดูนายพรานบอยนะคะ นี่ สำหรับ EP นี้ EP ที่เท่าไหร่แล้ว EP ที่3 1 2 3 EP ที่3แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามเรานะคะ คุณจะไม่พลาดคลิป ช็อตเด็ดๆนะคะ แต่ละวันนี้ไม่ซ้ำกันนะคะเราถ่ายทุกวันนะคะนี่ดูนายพรานของเรา ออกมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่สำหรับคลิปนี้เรา จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปหมายข้างหน้านู้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ